สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าเด้อเนาะ ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่ง น้องลี่กับน้องหนิงกำลัง สิเดินทางขึ้น ภูหัวโล้น เนาะ นี่ นี่ให้เบิ่งก่อน ตั้งใจมาถ่ายให้แบบ เห็นทะเลหมอกนำพุ่นนะ แล้วก็สิพามาเบิ่งตะเวนขึ้น คนที่มาไซสมบูรณ์ จุดประสงค์แบบ เกือบแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ที่มาเที่ยวนะ มาย้อนภูหัวโล้นอยู่ด้านหลังน้องลีนี่ทุกคน โอ้ย ตอนแรกว่าสิมาแต่ห้าโมงครึ่ง แต่ บ่ทัน ตื่นบ่ทันเนาะทุกคน นี่โอ้ วิวภูหัวโล้น ที่แบบ ตะเวนกำลังสิออก ภูหัวโล้นนี่แบบเป็นแลนด์มาร์คของไซสมบูรณ์เลยเด้อทุกคน อุ้ย อึ๊บ
กล้องมันยากมืดเลยเด้อทุกคนก็เป็นกล้องโทรศัพท์เนาะ ตะเวนใกล้จะออกแล้ว
เบิ่งอัน ทางคนเที่ยวเนี่ยจนเป็นห้อมเนาะ ยามฝนนี่กะสิงามคนละแบบแต่ว่าถ้ามายามฝนนี่ ยานอัน ตัวทากนะทุกคนทากกะคล้ายๆปีงเนาะ โอ้บ่ได้เอาน้ำกินมาเลยก็นี่ ผู้ใดที่มาหันอย่าลืม เอาน้ำกินมาน้ำล่ะกะ มาแนะนำให้มาตอนเช้าหรือว่าตอนแลงถ้ามาตอนสวยหรือว่าเก้าโมงคืนนี้ บ่อยากแนะนำเนาะทุกคนแบบเห็นวิวกะบ่งามแล้วกะ นึ่งมาฮ้อนเห็นวิวบ่งามแล้วกะ อัน เชื่อนี่เด้ มันบ่ได้เห็นหมอกเห็นตะเวนขึ้นหรือว่าตะเวนตกเลยนะทุกคน <laughs> น้องหนิงกำลังย่างน้ำหลังเนาะ
ส่งก็คือแม่หลักๆคือ หลายๆคนก็ที่มาภูหัวโล้นเนาะแล้วก็
นี่
ไปอ่าวังน้ำเขียวจุดหลัก
พาดอยากได้กล้องงามๆมาถ่ายรูปเด้เนาะทุกคน โอ้แถวนั้นด่างๆหันไฟไหม้ว่ะ ผู้ใดที่สิมาหรือว่าอยากเห็นวิวภูที่แบบ ซ้อนๆกันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหมอกหายแล้วน้องลี่สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงต้องมาบ้อนเสาตัวนี้เด้อทุกคนเด้อมันสิมีทางปูยางขึ้นเนาะ และอันถ้ามาขึ้นจากโรงเรียนชนเผ่าหรือว่าแถวพูนเนาะมันมีทางขึ้นหลายแห่งถ้ามาทางพูนขนาดสิบ่เห็นวิวงามๆเดี๋ยวนี้เด้อน้องลี่เคยไปเทื่อนึงสุดท้ายแล้วเราสิได้ขึ้นไปอยู่พุ่นทุกคนจอมสูงๆพุ่น แล้วก็มันก็บ่ได้เห็นเห็นอยู่วิวแบบ รอบๆค้างค่ะแต่มันบ่ได้เห็นภูแบบ เรียนกันเดี๋ยวนี้ค่ะนะ เนาะ น้องลี่เคยมาเทื่อนึงละ แต่ว่ามาด้านนี้หันงามก่อนเด้อทุกคน เนาะอยากให้ทุกคนมาเห็นมาอ่าน ด้านนี้หลายกลัว นี่ ป๊อด
หมอกเริ่มจางละ
ด้านนี้นี่ตะเวนขึ้นแล้ว
ทะเลหมอก
อันนี้ฮันจะเป็นดินส่วนบุคคลเด้อทุกคน เดี๋ยวทาให้หมอกออกแล้วน้องลี่สิถ่ายให้เบิ่งคักๆเนาะตอนนี้กะเบิ่งวิวรอบๆไปก่อนเนาะวิวที่มีหมอกแต่ว่าอันอยู่อยู่ภูนี้มันเป็นบ่อนสูงเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าอยู่แถวตัวเมืองฮันหมอกเต็มอึดบ่เห็นทางเลยน้องลี่มาเมื่อกี้นี่นะเนาะ นี่เห็นสังเกตเบิ่งอยู่ฮัน ไปเดี๋ยวมาเบิ่งด้านนี้แบบนี้
บ่ลงไปพุ่นที่
อืม ลงไปมันก็บ่ได้มีอันเด้อนะ
ใช่เฮ้อมันเห็นภูแล้วก็แล้วเนาะ
เออมีแต่ท้าให้หมอกมาแล้วก็ ถ่ายจุดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งด้านนี้ ว้าว ด้านนี้เห็นทะเลหมอกคัก
ตะเวนก็ออก
ตะเวนก็ออกละ เดี๋ยวท้าให้อัน ตะเวนออก อ่าหมอกออกแล้วน้องลี่สิถ่ายวิวให้เบิ่งอีกครั้งหนึงเนาะ ตอนนี้กะ ได้วิวบรรยากาศหมอกในนี้เนาะทุกคนเนาะ เจไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนอ่า หมอกออกเนาะทุกคนเนาะไป
เออเนาะพุ่นน่ะกำลังงามเลย
ตอนนี้หมอกก็เริ่มออกแล้วทุกคนป๊าดโต
ตื่นตัวเอง
ด้านนี้งามขนาดด้านนี้
อืม
โอ้ด้านนี้คักทุกคน
คักกว่าตัวนี้นะเนาะ
แม่นคันมาเช้าๆนี้ทุกคนก็เห็นวิวนี้ทะเลหมอก
อืม งามเลยตัวนี้นะ
นี่บอนที่จุดเด่นๆนะทุกคนเนาะถ้ามาด้านนี้กะ สิเห็นภูทุกหน่วยเลยสลับซับซ้อนกันแนวนี้เนาะ ถ้าแบบถ้าทุกคนขึ้นทางพูนยางตรงนี้ย่างตั้งแต่ตัวเมืองพูนแหละพูนชุด จุดตรงนั้นแล้วเวลาเขาถ่ายรูปหนาภูมันก็สิบ่ได้เลียนแนวนี้เด้อทุกคนมันก็สิเป็นแบบ ถ่ายมาตัวนี้ก็บ่เห็นตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นบ่เห็นเนาะแล้วมันก็สิได้วิวแบบคนละมุมสินะเนาะถ้าทุกคนอยากเห็นแบบภูหมดทุกหน่วยสลับซับซ้อนกันแนวนี้ต้องมาขึ้นทางนี้เด้อทุกคนเด้อเนาะถ่ายรูปก็สิงามเนาะ โอ้เบิ่งแล้วก็งามเนาะ งามก็ดิ มา
ทางนี้งามเนาะ
เออ ด้านนี้ก็งาม
อืม
งามมอกนี่
หมอกมันพอดีออกแล้วก็เห็นอันภูสีเขียวหั้นแน่
อืม
ก็งาม
มาตอนนั้นน้องลี่ขึ้นไปโหแหละมัน มันไกลแห้งแล้วก็ วิวที่ได้มันก็บ่คุ้มสินะทุกคนด้านนี้ฉันขี่รถขึ้นมาจำแล้วก็ย่างมาบึดเดียว
ยังมาน้อยเดียว
อืมแล้วก็บ่เมื่อยเฮา
อืม
ได้วิวที่งามอีกเนาะน้องลี่คิดว่า ปีนไปด้านนี้ก็จะเป็นตัวเมืองแล้วก็ ผาเนาะ นี่หมอกออกแล้วก็สิได้ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ
อยู่อันไชสมบูรณ์นี่ส่วนหลายแม่นผาอ้อมเบิดเลยเนาะ
อืม
ชุมพอหนาว อยู่พู้น ตัวนั้นพู้น
ก็มีคนไปได้นะทุกคนอยู่พุ่นนะ
คนมา
จุดจุดนั้นคือจุดที่
น้องลี่ไป
น้องลี่เคยไป <laughs> แล้วก็แบบเมื่อยเมื่อยย่างขนาดประมาณชั่วโมงครึ่ง ตั้งแต่ต้นทางตัวมืออา กลางทางพุ่นนะถนนพุ่นนะมา ข้ามแต่ละภูแต่ละภูยังมีบ้อนเพียงอีกได้เป็น
แม่น
คางงัวอือเป็นห้วยน้ำตรงนี้ผ่าน ทอจุดนั้น จุดนั้นท่านวิวยังบ่งามพะจักมาจุดนี้พี่เอกโอ้บ่ไหวจุดนี้บ่ได้ไปสุดนั้นนะไปจุดนั้น โอ้แต่ว่ามาบ่นี้แล้วรู้สึกว่าเออ
ไป
เออ
บ่ได้ย่างไกล
อืม
น้องนิ่งหาก็มาเทื่อเดียวนี่แหละน้องลี่หันมาสองเทื่อนี่แล้ว
อืม
เทื่อ
มี <coughs> มีคนแนะนำให้ไปร้านนั้นแหละอุ้ยลาบละ <laughs> พุทธไปแล้วไปเด้อว่ะ
เทื่อนั้นผิดหวังน้องลี่อืมมาเทื่อนี้ก็ถือว่าโชคดี
อืม ถ่ายรูปกับบ่งาม
อืม
หญ้าแถวนั้นมันก็บ่ได้ว่าซีซีซันแนวนี้ใด
งาม
อืมหอมมันคนย่างนะจนว่าบักเลิกๆนะ นี่ ผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้บ่ว่าจะเป็นคนต่างประเทศหรือว่าคนลาวเนาะ แนะนำให้มาด้านนี้เด้อเนาะถ้าผู้ใดที่แม่มักวิวเห็นภูทุกๆด้านแนวนี้ถ้าอันนั้นเขาอยู่จุดสูงกว่ามันเด้เนาะแล้วถ่ายลงมามันก็ซีแบบ บ่บ่ค่อยคักนะอันนี้เขาอยู่จุดต่ำแล้วบัดนี้ภูมันก็นี่ พอดีไปเดี๋ยวนี้คักเนาะ ตอนนี้นั่งมาจนฮอดเจ็ดโมงครึ่งเลยทุกคนเนาะหมอกเริ่มกลับมาอีกละนี่ เมื่อกี้นี่นั่งอยู่นี่ละอัน มัน หมอกมันบ่มีละ ละตอนนี้หมอกมันน่าจะแบบจางหายไปเลยละสินะทุกคนตอนนี้มีคนอยู่พูนเนาะจอมพุ่นสองคนแล้วก็อยู่ฮันเดเนาะ
อ้าวหมออีมันเริ่มกับอันมาโหมกับเต้าขึ้นอันท้องฟ้าที่เป็นอันนี้
เออมันสิไปเลยแล้วก็บัดนี้ ตอนนี้หมอกกลับมาอีกนะทุกคนเนาะเท่านั้นก็นั่งท่าโดนเติบแต่มันก็ยังบ่ออกไป <laughs> เจ็ดโมงครึ่งแล้วเนาะประมาณแปดโมงนี่หมอกก็สิบ่มีเลย เนาะ เขาเจ้าก็เริ่มลงละคนที่อยู่ภูค่ะนะ ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อคลิปนี้เนาะน้องลีกับน้องหนิงมาไทยภูหัวโล้นตั้งมาตั้งใจมาแท้ๆเด้อทุกคนเด้อเนาะจังได๋กะ อย่าลืมเบิ่งคลิปนี้เนาะปล่อยกายปล่อยใจจากการเครียดทุกๆอย่างมาเบิ่งบรรยากาศภูหัวโล้นตอนเช้าๆกับน้องลีเด้อทุกคนเด้อตอนนี้อัน หมอกกะยังบ่ทันได้ออกไปสิใดเนาะ มันก็ยังอยู่นี่เนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็บ่ได้มีหยังเลยคลิปนี้พามาเบิ่ง อ่าสถานที่ที่ว่าทุกคนบอกว่านิวซีแลนด์ลาวว่าซั่นเนาะมีที่เดียวในลาวนี่เนาะทุกคนเนาะก็คืออยู่ไซสมบูรณ์นี่แต่ก่อนหันก็ยังบ่ทันโซเชียลยังบ่แฮงเนาะก็มีมาโดนละแต่ว่าคนยังบ่ฮู้จักละพอบัดนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปไปลงนั่นนี่ก็คนก็เริ่มมานักท่องเที่ยวก็เริ่มมาหลายละเนาะจุดประสงค์หลักๆก็มาภูหัวโล้น แล้วก็วังน้ำเขียวก็เริ่มหาก็เริ่มนี้เนาะทุกคนเนาะอันนี้นี่แม่นคนนิยมมากะโอ้ได้หลายปีอะเนาะผู้ใดที่ยังบ่ได้มากะอย่าลืมมาเด้อทุกคนเด้อเนาะ มาช่วงฤดูหนาวกะอย่าลืมพกอ่าชุดกันหนาวมานำถ้าย่างมาภูหัวโล้นนี่บ่ทานุ่งก็ได้เนาะ ตามดีย่างไปพูด <laughs> <laughs> ย่างไปพูอันนั้นแห้งโง่อยากแก้เสื้ออยากแก้เสื้อเรียกว่ามาฮ้อนนะ
แต่อันเสื้อกา
<laughs> คันมาอันตอนเช้าๆเดี๋ยวนี้กะสิบ่ฮ้อนแฮงเนาะ ตอนนั้นน้องลี่มาหันเก้าโมงไปฮอดพูนหันสิบโมงครึ่งถ่ายรูปถ่ายอย่างแล้วลงมาฮอดหนึ่งโมงอุ้ยจิตว่า อยากลาบอยากจื้อพุ่นเลยเนาะ
บ่เฮ็ดอันเดียวเลยเนาะวันนั้นขึ้นตะปู
อืม แม่นแหละ นี่ โอ้วิวด้านนี้เป็นทุ่งนาเด้อเนาะถ้ามองออกมืดก็สิแม่นเห็นเป็นทุ่งนาแล้วก็ เป็นหนองเนาะทุกคน ประมาณนี้เด้อเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่กับน้องหนิงสิขอตัวลาพากันไปกินข้าวก่อนพากันมาตั้งแต่หกโมงครึ่งเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็เจ็ดโมงสิฮอดแปดโมงแล้วก็พากันเริ่มหิวข้าวละหลังจากนี้ก็สิพากันไป บุญช่วงเฮือเนาะไปชมช่วงเฮือเนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะตาโปเนาะทุกคนเนาะเมื่อคืนนี้ ไปกินซีนดาดกินคันกินมันกลางคืนแล้วตาโปเลยก็บ่ฮู้ว่าเป็นอืมเฮากินหลายเด้
บ่ฮู้ว่าเป็นอันเดียว ตื่นมาเอ้าตาคือปู
เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อจังได๋ก็ฝาก พี เอฟ ซี เบิ่งคลิปนี้จนจบมาฮอดพี่เนาะเพราะว่า ก่อนสิมาได้เนาะบ่แม่นธรรมดา โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อกับบรรยากาศนี้เนาะ